สวัสดีครับวันนี้แก๊งสามช่าอารมณ์ดีนะครับเรามีลูกแก้วครับเราจะมาทดลองโยนหลังแบบนี้ดูปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเพราะว่าผมชอบเล่นลูกแก้วปั๊บ ปั๊บ นี่ครับมันจะจับเวลานะผมได้แอปกล้องใหม่ผมซื้อกล้องใหม่ให้มันหน้าจอใหญ่มาถ้าถ้าทุกท่านอะไรมันอาจจะหน้าจอใหญ่ นะครับผมจะลองอม อมเข้าไปจริงๆ ดูครับในปากผม นี่ครับ
บรรเทาอาการจากแมลงสาบกัดต่อย แซมมาร์คบรรเทาไม่แสบร้อน
นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย ห่วยถ้าใครอยากได้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาผมมีเยอะอยู่นะครับ บ๊ายบาย เป็นร้อยกว่าลูก
หาปัญหา